ใช่เหรอ
ยังยัง
ดีละดีละ
มามาเลย
เดี๋ยวผมยิงจากนี่
The power of the dark side, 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 side.
สี่สิบครับ ถ้าพี่ตายไม่ต้องแปลกใจกูตายบ่อยอยู่แล้วนะเข้าเลยลุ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 ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงใช้ความเนียนใช้ความเนียนวิ่งเข้าไปไอ้เหี้ยมันไม่เห็นกูอะ หรือว่าพวกมันโง่วะ เชี่ยไม่มีใครเห็นพวกเราเลยอะ นี่ไงมันไม่เห็นจริงๆเนี่ยมันยืนเก็บของอยู่แล้วเนี่ย นี่ไงมันยืนเก็บของจริงเนี่ย เก็บสาม โหดไหมโหดไหมกูเก็บสาม ธรรมดาธรรมดาใต้อู่เข้าใต้อู่เนี่ย เก็บห้า ไประวังระวังมัน เก็บแปด
สี่เก็บสี่เอาไว้
เองไอ้สัตว์เอ้ยโทษโทษมีได้
เอ้ย
เนียนเนียน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายพยาบาลตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ยเอ้ย
มา ตายตาย
เอ้ยมันมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่บอสตายหนึ่งพี่บอสตัว
มันปีนมาแล้วมันปีนมาแล้วขึ้นแล้ว
ตัวขึ้นตาย ตาย บอสอะไรบอสอย่าเพิ่งเงียพี่บอส ตายหนึ่งพี่บอส
ไอ้เหี้ย มันหันมาพอดีอ่ะ
อะไรมึงยังเด็กไป มึงยังเด็กไป ตาย ชัดชัด ตายตายตาย ตายตาย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตาย ตายหนึ่ง หลังบ้านตายสอง
เองหยุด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  ดันเข้าไปในปั๊มดันเข้าไปในปั๊มตอนนี้ พี่ซันได้ ซันได้อยู่สามตัว พอดิ
ตายสองตายสอง
หลบไว้หลบไว้หลบ
ตายตายตาย ตายตาย เฮ้ยเดี๋ยววิ่งหนีไปไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพวกมึงเยอะกว่านี่หว่าขอโทษ
เอ้ย เอาเอ็มน้อยใครเก็บไปยัง
โอ้เย็ดเข้มึงเอาไปเลยไอ้สัส